เอ้าสวัสดีมิงกี้นะครับ สรุปอานิตี้สี่เหรอ ใช่เหรอ เกินไปพี่เวทสวัสดีครับผมไทเกอร์แคท ตัวเพย์อะไรเกมไม่ได้เข้า
อยู่หนูเปลี่ยน ลองพี่ลองลองไปดูย้อนหลังอีกนิดนึงดี
แล้วไม่เธอไม่ได้เล่น จี ที
หนูเล่นวาโลแบบผู้ชายไง
และโรเพย์อะไร
หนูมีคอนเทนต์ไง
คอนเทนต์อะไร
ถามคนดูดิ
อ้าว ดูอะไร
โอ้ยน้องหนูว่าทำไมหนูไม่รักพี่แล้วหนูจะไปรักใคร
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街が。
ยัดดีรออะไร เรียบร้อย ให้เอาช่วยกันก่อนดีกว่าสงสาร ตามพี่เอกด้วยไม่ใช่อะไร ไปไหนวะ เอ้า แล้ววิว ได้คลิปอะไร โอ้ยโหโยกพร้อมกันเลย ตายอ่ะ ป่านสุดท้ายครับ อ๋อเขาไม่ไปช่วยงั้นเติมก่อน เอา ไปไหนวะ เอา กลับไปช่วยคอเดตเหรอ อันนี้ลุกเองครับ ไม่ใช่เจมาช่วย เฮ้ย รีบป่าไปหน่อย ตายยาก <laughs> ได้บัฟได้บัฟอ่ะได้บัฟ ใครบอกได้บัฟว่ายังปั่นไอ้สัส อันนี้นอนหน้าเสาเลย อ้าวอีกคนอยู่ไหนอ่ะ อ้าวเมื่อกี้ผมไม่ได้เห็นคนนี้หรอหรือว่าผมเห็น คนนี้หรอ อ้าวหรอ ไอ้คนนึงไปไหนวะ เรียบ อ่าเรียบร้อยลงหลุมรอดหนึ่งสบาย ไม่ใช่หลุมเกิดอะไรไม่มี อ้าวเขารอดเหรอเนี่ย ผมไม่รู้เขาอยู่ไหนอะ เอ้า ไม่เอาหน่อยเหรอ หลุมใกล้จัดแล้วมันไม่แบบไม่แบบกระเสือกกระสนสักนิดนึงไงนะมันแบบมันยอมเลย ชุดนี้แม่งเท่จัดว่ะทุกคนกระต่ายอะจริงชุดนี้แม่งอย่างเฟี้ยวอะแม่งมีเอฟเฟกต์เป็นควันด้วยเห็นป่ะดูดิ เท่จัดจัด แตก จี จี สองห้าสี่เก้า point โอ้โหไฟฉายโอ้โหไฟฉายคนไรนี่เลยอันนี้เขียวอันนี้ครบรอบปีโอ้โห อันนี้ม่วงโอ้โหพยาบาล add-on แดงทาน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 ไส้โอ้โห ขวดม่วงโอ้โห โอ้ report <laughs> จี จี ครับ <laughs> <laughs> ไม่ถึงหมื่นสักคนนะโหมันคือพอคือพอมันปาโดนเรื่อยๆมันก็ไม่ได้ช่วยไงมันโดน add-on เนี่ยถ้ามันปาโดนเรื่อยๆอ่ะ อ่า ไอ้นั่นน่ะไอ้เนี่ยคนไอ้ ไอ้ ไอ้ไหนวะ มันคือตัวไหนวะจำไม่ได้ละ โหดเกินคุณเบสไม่ไหว <laughs>